ว่าสิไปหาหมอ
โอเค มาต่อนะคะ คุณสุชนตรงนี้เสร็จแล้วก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ขึ้นโซ่สามมาแล้วก็ ถัก อ๋อตอนนี้ก็จะเป็น ลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเนี้ย ลายเนี้ย ลายเนี้ยเนาะ เป็นลายเนี้ย โอเค แล้วก็จะขยับเข้ามาให้มันอยู่กลางเนาะ อยู่กลางเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่สาม โซ่สาม โซ่สี่ อ่ะ โอเค โซ่สี่ โซ่ห้าแล้วกันเนาะ โอเค แล้วเราก็ลงเนี้ยสองเสารวบ แล้วคุณสุก็จะเป็น คลิปที่สองนี่ก็คือจบแล้วนะคะ ให้เพื่อนถัก เพราะว่ามันก็จะถักตามลายแล้ว เพราะมันถูกลายแล้วเนาะ แล้วก็ลงนี้เป็น เป็นเสาสามเนาะ สองแล้วก็มาเป็นสาม มันก็จะ เพิ่ม มันก็จะเป็นตาเนี้ย เนี่ย มันจะลงในหนึ่ง แล้วก็อันนี้สองเสารวบแล้วก็มาเป็นสามเห็นไหมคะ เนาะ โอเค แล้วก็โซ่สอง แล้วก็เสาสาม เสาสามนะคะ รอแป๊บนึง โอเค มา ตอนนี้เราก็โซ่สอง สองเสารวบตรงนี้นะคะ
จริง
สองเสารวบ โอเค แล้วก็ ทำ โซ่สอง แล้วก็ลงนี้หนึ่งเสานะคะ ลงนี้หนึ่งเสา แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเสาที่คุณสุเอาค้ำไว้เพื่อไม่ให้โซ่มันห่างไปเห็นไหมคะ เราทำไง เราก็ข้ามมาเลยค่ะ ข้ามมาเลยนะ ข้ามมารวบเลย เห็นไหม ความห่างมันก็จะน้อยลงเนาะ โอเค สอง อันนี้สามเสา แล้วก็สุจะให้ดูนะคะคุณสุถัก ไปก่อน ขอโทษ นะคะ เดินเสร็จแล้วก็มันถูกก็เดิน นะคะ โอเค สามเจอกันโซ่สอง สองเสารวบ แล้วก็โซ่ โซ่สอง เออ น่าจะโอเคแล้วนะ คงจะไม่เอาเข้าอีกละ พอละ หนึ่งเสา สองเสา แล้วก็สองเสารวบ โอเค ตอนนี้คุณสุก็จะ วางให้ดูนะคะ มีสามเสา โซ่สอง สามเสา โซ่สอง สองเสารวบ เรารวบเวลาเรามานั้นรู้สึกงานไม่ค่อยสวย พอแล้วนะคะอัดอัดให้เพื่อนชมแค่นี้นะคะ โอเคก็จะเป็น วงแขน ก็จะได้เป็นวงแขนนะคะ เดี๋ยวตัวนี้มันก็จะถักออกมาลายมันก็จะตามไป ลายนี้ก็จะตามไป นะคะก็จะเกิดลายใหม่ตรงนี้ เกิดลายใหม่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเราก็ใส่หมากไว้ เวลาเราถักมาแล้วก็มาเกาะตรงนี้เนาะ จุดเริ่มต้น เราถักไม่มาเราก็มาเกาะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่ก็ถักตามลายเลยค่ะวนไปเลยเนาะ โอเค เป็นในเสา เสาที่คุณสุขึ้นขึ้นมาค้ำ ค้ำไว้ถ้ามันช่องห่างไปแล้วก็ลงเสาเสาหนึ่งค้ำไว้นะคะ เนี่ยพอเรามาลายนี้มันก็จะปิดของมันเองเห็นไหมคะก็จะไม่น่าเกลียดเนาะ โอเคงั้นก็ถักต่อไปนะคะ โอเคค่ะ